น่านั่งเล่นเลยวะ
Action
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนแล้วนะคะ กับตอนนี้เรามาเที่ยวที่ คือเราจะไปเกาะแสมสารแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่
ถ้าเทียบเรือเขาหมาจอ
ท่าเรือใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้บัตรคิวแล้วเราจะไปซื้อบัตรตอน8:30แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกทีตอนจะขึ้นเรือนะคะแล้วเจอกันค่ะ
อะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารห้องต้อนรับค่ะ
ห้องซื้อตั๋วห้องขายตั๋ว
เพื่อรอซื้อตั๋วเรียกคิวเราได้คิวเท่าไหร่นะคะ คิวที่ 34
ใจน้อยให้ลอย
เจอกัน
ฟ้าทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติด
อันนี้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ก้อนหิน
แก
แล้วพาให้บินไปแสนไกล
ตอนนี้กำลังเดินทางเพื่อจะไปขึ้นเรือ เรากำลังเดิน
ผ่านฟ้า
ระยะทางก็ไกลพอสมควร
โหแม่ง
ไอ้มีน้ำออก
แดดก็แรงมากแดดเผาวัวตายควายล้ม
แดดแรงมาก
เผาวัวตายควายล้ม
เผาบอลลูน
แดดแดดเผาบอลลูนตายเลยค่ะ
ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เรเกสกาผ่านคลื่นเกร นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่บนเรือกำลังนั่งเรือไปเกาะแล้วค่ะตอนนี้พูดเลยว่าแดดร้อนมาก ไม่หมดแล้วค่ะ
ได้ขึ้นอยู่ท้ายเรือด้วยแทบอ้วก
ทะเลเขียว
ผู้ร่วมทริปครั้งนี้
ผู้ร่วมทริปกำลังจะตาย
ใกล้เพื่อนใกล้ตายแล้วค่ะ นี่เรากำลังจะไปไหนนะ
ไปหาลูกลมค่ะโอ้โหลมแรงจริงๆเลย
เราเป็นรถแบบพิเศษค่ะแบบเปิดประทุน ลมแรงกว่านี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ดูหัวสะบัด
ไปแล้วเวอร์
หัวสะบัดเลยค่ะถึงขั้นหัวสะบัดเลยลมแรงขนาดนี้
ลมนี่แรงมาก
ลมทะเลช่วยพัดมา
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนเรืออีกครั้งเราจะเดินทางกลับแล้วเพราะว่า แรงอ่อนเพลียเปรี้ยแดดสุดๆ
แล้วเราลืมถ่ายบนเกาะด้วยว่าเป็นยังไงโคตรมึนเลยหลับ ด้วยความเหนื่อย
พอลงจากรถถึงเกาะปุ๊บมันค่ะถ่ายรูปมันเลยแล้วก็หลับ
แล้วก็หลับ
เลยไม่ได้ถ่าย
ลืมถ่ายคลิปอ่ะ
มีแต่รูปเดี๋ยวเก็บรูปไปฝาก
ปากบวมค่ะ
ดูสภาพผู้ร่วมทริปทุกคนค่ะ ตอนมาก็นางฟ้าตอนกลับนี่ก็ ตัวอะไรไม่รู้
นางฟ้าเหมือนเดิม
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ ท่าเรือเขาหมาจอเหมือนเดิมนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับหอกลับบ้านกันเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ไปเที่ยวมาวันนี้ โอ้
ปริม
ไม่เอาอีกแล้วค่ะ
อิ่มเอมมากค่ะ
กูไม่มาอีกแล้ว
ต่อไปที่เมาเรือ
ที่เมาเรือหรือเมาแดดก็
ไอ้ถอยเขายังมาก
ปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า ทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับก้อนหิน แล้วพาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้า ลมทะเลโชย